นี่ครับโยม อขอจำนวนพรครับโยม ตอนนี้เราก็ได้มาถึง อำเภอจตุรัส นะครับตำบลละหารนะครับนี่ทางเข้าครับเข้าไม่ได้ น้ำท่วมนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเราต้องทยอยรถเข้าไปนะครับ นี่ครับรถ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ นี่ครับวันนี้เรามาถึงแล้ว อ่านี่เราก็รอทยอยของขึ้นนะครับนี่เรามาถึงแล้วนะครับ อืม ครับ เราจะทยอยขึ้นรถนะครับ นี่ครับ อันนี้ นี่คือตอนนี้เรามาถึงแล้ว
ขยับเดินหน้าใหม่หน่อยนึง
ครับ นี่คือทางเข้านะคุณโยม
เดี๋ยวเทียบลงข้างดีกว่า
ครับ นี่คือทางเข้าครับ เอ่อ <coughs> เลยหัวเข่ารถเข้าไม่ได้ ลงไปก็จะลึกลงเรื่อยนะครับนี่ครับนี่คือทางเข้านะคุณโยมนะนะครับ นี่ครับ เราแจก จริงๆเราก็แจกข้างในเลยนะครับเราแจกข้างในเลย ก็คือต้องเข้าไปอีกลึกครับข้างในแต่นี่คือทางเข้าเราเข้าไม่ได้นะครับ เราก็ต้องทยอยนะครับนี่ครับ ท่วม นี่เราทยอยครับรถเอ่อรถ กับนักบุญเราอ่า เข้าไม่ได้เราต้องทยอยเอาน้ำเพราะเราต้องจอดข้างนอกครับ แต่รถสูงไปได้ครับนี่ นี่คุณโยมนะนี่ครับ อันนี้ไลฟ์ญาติโยมเห็นนะครับ นี่เราทยอยทยอยของนะครับนี่ครับ ส่วนนู่นทางเข้าคุณโยมนะครับทางเข้า ถ้าทางเข้าตรงนี้ เนี่ยครับน้ำ ลึกมากนะครับจะลึกลง จะลึกไปเรื่อยๆครับเนี่ยครับ นี่นี่คือทางเข้า ตอนนี้เราอยู่จังหวัดชัยภูมินะครับอำเภอจตุรัส ตำบลละหารนะครับที่เรามาแจก วันนี้นะครับ อันนี้ก็ ทางเข้าน้ำท่วมแล้ว ตอนนี้เรากำลังทยอยครับ เรากำลังทยอยเอาน้ำ รถคันเตี้ยนะครับเอาทยอยใส่รถ
ไม่ให้เข้าก็จะกลับแล้วบอกสิ
แทะนะครับ นี่ครับ
ไม่ให้เข้าก็ไม่ให้เข้าผมก็จะกลับกันแล้วล่ะ
นี่
เออ
นี่นะครับ เพราะตอนนี้เรากำลังถ่ายอยู่ เรากำลังเต้นอยู่ อันนี้โยมก็จะเห็นนะครับทางจังหวัด เมืองกาญ ญาติโยมจะได้เห็นว่านี่ครับ เรามาถึงแล้วที่จังหวัดชัยภูมิครับ นี่ นี่ครับรถไถที่ที่เราจะทยอยใส่ ครับ แต่รถอาตมาไปได้ครับ
เรียกอะไรใช่ค่ะพระอาจารย์
อ่า คันเตี้ยคันเตี้ยรถน่าจะรถพระโชแล้ว อ่าเนี่ยครับ น่าจะรถพระโชแล้วล่ะ เออ ให้ขับรถพระโชมาได้เลย ใส่ใส่นี่ใช่ไหม อ่านี่ครับ อ่านี่ก็ ผู้ใหญ่บ้านนะครับมามามารับนะครับ เพื่อจะเอาขนของไปเข้าไปข้างในนะครับนี่ครับ นี่เรากำลังทยอยของ ครับ นี่ โอเคนะครับ เราจะเข้าไปข้างในกัน ตอนนี้เราอยู่นอก นี่ครับนี่รถเรา ครับรถเรา ได้
นะ
ได้ได้ได้โอเคครับ เออโอเค
ฮะ นี้ของรถคันนี้ป้าไม่ถอย เอารถเข้าได้
นี่ครับนี่กระบวนเรานะครับกระบวนเรามาถึงแล้ว เดี๋ยวเราก็ จะเข้าไป ครับ อันนี้เรากำลังทยอย ทยอยของ โยม
เอารถของวาง
อ๋อเหรอ ครับ ตอนนี้เราเรามาถึงแล้วนะครับอำเภอจตุรัส เรามาแจกในหมู่บ้านอะไรเนี่ยบ้านท่าศาลา หมู่ที่หกตำบลละหาร อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมินี่ครับ นี่ครับ ตอนนี้เรามาถึงแล้ว เดี๋ยวเราไลฟ์แค่นี้ก่อนนะครับคุณโยมเดี๋ยวเรา จะลงไปเดี๋ยวเราไลฟ์ให้ดูอีกทีนะครับ นี่เราไลฟ์ให้ญาติโยมดูก่อนว่าเรามาถึงแล้วนะครับ เรากำลังทยอยของครับ เรากำลังทยอยของนี่ครับ นี่ น้ำเท่าเอวครับเราลุยได้นะครับนี่น้ำเท่าเอวนี่ครับญาติโยมที่ที่ที่มาช่วย เพื่อที่จะเข้าในหมู่บ้านนะครับนี่ครับ เดี๋ยวเราจะหยุดไลฟ์แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราไปไลฟ์กันข้างในเลยนะครับ ขอจำเริญพรครับโยม